วิธีการเปิดเครื่องรุ่น Logic P9 สามารถทำได้โดย 1. ให้เปิดสวิตช์คัทเอาท์หลังเครื่อง จากนั้นให้มาเปิดปุ่มเปิดปิดที่ Control Panel ถือว่าเป็นการเปิดเครื่อง วิธีการปิดเครื่องสามารถทำได้โดย กดที่ปุ่มเปิดปิดที่ Control Panel หนึ่งครั้ง จะปรากฏป๊อปอัพคำว่า System Exit ให้เลือกคำว่า Shutdown จากนั้นให้มาปิดสวิตช์คัทเอาท์หลังเครื่อง ถือว่าเป็นการปิดเครื่อง